สวัสดีครับผมกลับมาพบกับพัทอีกแล้วนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับวันนี้นะครับผมก็พัทก็จะมาแนะนำในส่วนของตัว Triton นะครับ4ประตูสูงนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถอยู่ในสไตล์ที่ลุยๆแบบนี้นะครับผมวันนี้นะครับเรามาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมในการออกรถเพียง 59,900 บาทนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ 59,900 บาทเลยนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับผมที่สนใจก็เข้ามาดูได้เดี๋ยวพัดพามาดูนะครับว่าสำหรับตัวนี้มีการแต่งอะไรบ้างนะครับผมอักษรโลโก้มาพร้อมเลยครับกับฝากระโปรงครับผมในส่วนตรงนี้นะครับชุดแต่งข้างล่างมาเลยครับผมแบบจัดเต็ม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของแม็กนะครับพร้อมยาง โอเคก็จะเป็นลายตามนี้เลยนะครับผมและซุ้มล้อครับผมในส่วนตรงนี้นะครับมาครับ แบบหล่อๆดุๆเลยครับผมและมาดูในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ข้างนะครับผมในส่วนนี้ มาพร้อมกันเดี๋ยวเรามาดูโซนหลังกันนะครับว่าลูกค้าจะได้อะไรแถมเพิ่มเติมในส่วนของตัว roll bar นะครับผมทำให้ดูดุดันยิ่งกว่าเดิมเลยนะครับก็เหมาะกับการลุยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับโปรโมชั่นนี้นะครับพิเศษนะครับผมออกรถเพียง 59,900 บาทนะครับถือว่าจัดเต็มและก็คุ้มมากเลยนะครับผมก็รถคันนี้นะครับก็เตรียมพร้อมที่จะไปส่งแล้วนะครับผมสำหรับลูกค้าที่เป็นเจ้าของนะครับ สำหรับสิทธิ์ลูกค้าเก่าหรือสิทธิ์ข้าราชการนะครับในส่วนนี้เราก็มีส่วนลดเพิ่มเติมให้นะครับและก็ที่สำคัญเลยนะครับผมชวนเพื่อนมาออกรถกับพัดนะครับพัดมีค่าแนะนำพิเศษให้เลยนะครับผมยังไงนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ดูอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้พัดด้วยนะครับในส่วนนี้เลยนะครับผมอยากหล่ออยากเท่อยากดุอยากดันโปรนี้เลยนะครับ 59,900 คุ้มกับคุ้มครับผมและสำหรับวันนี้นะครับพัดก็ขอจบการรีวิวรถเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ